Capitalism. Better business for good life.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Wealth Done Podcast รายการ Podcast ที่ผลักดันให้คนหันมาวางแผนทางการเงินนะคะ รายการที่เกิดจากความร่วมมือของ Salmon Podcast กับ capitalread dot co ค่ะ พบกับย้วย นภษร ศิวิลานะคะ บรรณาธิการจาก capitalread dot co นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาคุยตอบคำถามเรื่องการเงินค่ะ กับพี่จิ๋ม เช่นเคยนะคะ คุณสุวภา เจริญยิ่งค่ะ สมมุติถ้าอยากวางแผน อยากจะเที่ยวรอบโลกเนี่ย มันเป็นไปได้จริงไหม ต้องเก็บเงินตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งว่ามนุษย์เงินเดือนธรรมดาแบบพวกเรา หรือแม้กระทั่งคนทั่วไปอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยค่ะ หลายคนที่เขาเที่ยวไปบ่อยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเนาะอย่างที่เข้าใจ แต่มันเกิดจากการเก็บและการวางแผนจริงๆ สมมุติถ้าในอนาคต สอง สาม สี่ เดือนข้างหน้านี้เขาเปิดประเทศ อยากจะไปเกาหลี อยากจะไปญี่ปุ่นใจจะขาดแล้ว หรือแม้กระทั่งอยากจะไปโคเปนเฮเกนแล้ว ขนาดนี้ค่ะ ควรจะเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ทันไหม หรือเก็บเงินยังไง เดี๋ยวเราจะให้พี่จิ๋มเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นไปพบกับพี่จิ๋มก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่จิ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีจังเลยที่มาเจอกันค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ คำถามวันนี้ค่ะพี่จิ๋มอยากไปเที่ยวแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากไปเที่ยวรอบโลกนี่มันมีความเป็นไปได้ไหมคะ แล้วเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เก็บเงินยังไงอะคะ
ค่ะ มันมี สองสาม เรื่องก็คือ หนึ่ง เงิน สอง เวลา สาม แล้วเราจะ plan ยังไงนะคะ
ค่ะ
ตัวจิมเองเนี่ยเคยมีความฝันเรื่องเที่ยวรอบโลกมากนะคะ แล้วก็ตั้งใจแล้ว แล้วก็ได้ศึกษาว่าสายการบิน เอ่อ ดังๆหลายอันเนี่ย มีทัวร์ เอ่อ ไม่ใช่อะไร เป็นตั๋วเครื่องบินแบบ around the world
ว้าว
นะคะ ก็คือว่า เอ่อ บิน สมมติบินออกจากเมืองไทยก็ต้องไปแบบทางหนึ่ง แล้วก็ไม่ ไม่ย้อนกลับนะ around the world เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ผมศึกษาเรื่องนี้เมื่อสักสี่ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ Singapore Airlines offer สองแสนห้าหมื่น บาท business class around the world
ว้าว
มันเป็นอะไรที่ เฮ้ย ทำได้อย่างนี้จริงๆเหรอ แล้วมีเพื่อนที่เป็นชาว Singaporean เขา take flight แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถามว่า เอ๊ะ แล้ว you ทำยังไง บอกว่า โอ้ ง่ายมาก I ก็ เอ่อ พอบินไปเนี่ย พอ I take flight เนี่ย เอ่อ ตั๋วนี้มี มีอายุ สอง ปี นั่นหมายถึงว่าระหว่างทางจากสมมติจากเมืองไทย เอ่อ บินไป เอ่อ เวียดนาม เวียดนามเข้า เอ่อ เกาหลี เกาหลีเข้าเมืองจีนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ฉันอาจจะ take ตั๋วแบบ low cost เมืองจีนกลับเมืองไทยก่อน แล้ว แล้วฉันก็บินจากไทยกลับไปจีน
อืม
ตั้งต้นรู้จากจีนไปต่อเพื่อจะรอบโลก โอ้ มันเป็นอะไรที่ต้องวางแผนแน่นอน วางแผนตั้งแต่วันลา วันที่จะไป แล้วแต่ destination คุณจะพักที่ไหน insurance ที่คุณใช้ แต่ว่าอันดับแรกคือ เอ้ย เงิน สองแสนห้าหมื่น ไม่ได้เยอะไปสำหรับการไปเที่ยวรอบโลก เพราะฉะนั้นจะบอกทุกท่านว่าไม่ได้ยาก คำถามคือ เรา เราได้มีการวางแผนอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วตามไปด้วยคือแต่ละที่ในในนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าแล้วพอไปอยู่เมืองจีนเนี่ยแทนที่ใช้ตั๋วบินไม่เขาก็ stop by แล้วนั่งรถไฟไป โอ้มันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่มันเป็นการ plan ที่คุณจะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ในแต่ละที่นะคะจิ๋มก็เลยใช้ตรงนี้มาเป็นเรื่องที่ว่าพอช่วงหลังคุณพ่ออายุเยอะแล้วทั้งอยากไปเนี่ยจิ๋มก็เลย plan ว่าทุกปีจะพาคุณพ่อไปไปไปทริปนะเราก็จะไปอังกอร์วัดมาทีอะไรเงี้ยพอเราเริ่มวางแผนเรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้ใช้จ่ายเยอะอย่างอย่างไปที่เขมรไปเที่ยวนครวัดนครธมเอ้นครเนี่ยนะคะนครวัดเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินบินแอร์เอเชียก็ไม่กี่บาท บินชั่วโมงเดียวก็ถึงเช่ารถต่อวันก็คำนวณเสร็จแล้วแล้วไปนอนโรงแรม local ซึ่งดีมากๆ คืนก็ประมาณเจ็ดร้อยแต่สุดยอดแล้ว
<chuckles>
นะคะกินข้าวมื้อหนึ่งก็ สองสามร้อยพอคำนวณดังนั้นเนี่ยเราไปอยู่เจ็ดวันเนี่ยใช้เงินน้อยมากนะคะแล้วก็ได้ทริปหนึ่งที่ที่เรามีความสุขมากได้ไปดูสถานที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนครวัดเดินกันเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยไปนั่งเรือออกไปจิ๋มก็เลยเริ่มเรียนรู้ว่าเออนะงั้นกลับมาเวลาที่เรามาคุยเรื่องนี้อยากกลับไปญี่ปุ่นใช่ไหมอ่าแล้วก็ตามมาด้วยว่าเอ๊ะจะเก็บเงินยังไงอ่าสิ่งที่จิ๋มเรียนรู้ก็คือว่ามันมีบัตรเครดิตไม่ใช่บัตรเครดิตบัตรเดบิตของแบงก์หลายๆแบงก์เท่าที่ทราบมีทั้งกรุงไทยมีทั้งไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นบัตรที่เรียกว่า travel card อะค่ะหรือบัตรที่เป็น
ค่ะ
currency exchange เนี่ย
อืม
ทุกวันนี้เราก็ดูวันไหนเยนมันถูก เราก็ convert ซื้อแล้วทิ้งไว้ในการ์ดเป็นการแลกเงินที่ดีมากๆนะคะเพื่อนพี่ยิ่งโหดกว่านั้นอีกไอ้ตอนรัสเซียเนี่ยแล้วค่าเงินรัสเซียมันลงมันซื้อรัสเซียเก็บใหญ่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเก็งกำไรนะคะอันนี้นอกเรื่องนะคะแต่เพื่อการท่องเที่ยวเราจะไปประเทศไหนเราก็สะสมเงินนั้นในเวลาที่ค่าเงินถูกนะคะแล้วเราก็เก็บไว้พอเราไปเราก็ใช้การ์ดนี้เพราะอันนี้มันทำให้ดีกว่าเพราะบัตรเครดิตเนี่ยเราเจอส่วนต่าง
ค่ะ อา ใช่
อ่าที่ชาร์จระหว่างเอ่อ buy rate นะคะกับ sell rate เนี่ยซึ่งบางทีบางบาง currency เจอ สามสี่ บาทด้วยซ้ำต่อเหรียญแต่นี่ไม่มัน exactly ราคานั้นเลยนะคะแล้วเป็นการเก็บในการ์ดเราอันนี้อันแรกสุด plan เรื่องการ์ดสอง plan เรื่องวัน
อืม
นะ plan วันเพราะอะไรเพราะอุณหภูมิแต่ละประเทศไม่เหมือนกันถ้าคุณจะไปยุโรปเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเปิดรอบนี้พี่ก็มองอยู่เพราะยุโรปเนี่ยช่วงเอ่อมิถุนากรกฎาเนี่ยกลางคืนมันนานสามทุ่มยังสว่างยังเที่ยวได้อยากไปอิตาลีอย่างนี้โอ้โหอากาศก็กำลังดีไม่ต้องหอบเสื้อหนาวเปลืองที่ทางในกระเป๋าก็คือการวางแผนแบบนี้ว่าว่าเราจะไปแต่ที่ช่วงวันลาช่วงเดือนนะคะเสร็จแล้วพอไปเนี่ยคุณจะเลือกเดินทางแบบไหนซึ่งวันนี้ก็ยังทราบว่าขอบคุณพวก low cost airline ซึ่งคุณสามารถไป stop stop low cost ก็ได้เราไม่มีความจำเป็นต้องไปเอ่อ direct flight เพราะเราก็มีเวลาในการวางแผนในแต่ละที่หรือคุณอาจจะเลือก direct flight จากสายการบินซึ่งเป็นสายการบินท้องถิ่น คือถ้าบางทีถ้าเลือกสายการบินหลักบางทีมันอาจจะแพงไป แต่ถ้าสุดคุณจะไปไต้หวันคุณก็เลือก อี วา rate ก็จะอาจจะถูกกว่า คุณจะไปอิตาเลียคุณก็เลือกอลิตาเลียอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็น flight ที่เราใช้เวลาหา ซึ่งก็ไม่ยากอีกเดี๋ยวนี้เอ่อ Google ก็ขึ้นมาหมด
ใช
โรงแรม่ก็ขึ้นมาหมดใช่ไหมคะ แล้วที่ดีกว่านั้นคือมันมีเรตติ้งมันมีคอมเมนต์จากคนที่พักนะคะพี่ถึงบอกว่าถ้าถามวิชาวางแผนทางการเงินพี่ว่ามาเริ่มเรียนรู้จากการวางแผนเที่ยวนี้แหละ คุณจะได้ทั้งหมดว่า
สุดยอดจริง <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อไปตรงนี้ไปเที่ยวอะไรเสร็จแล้วคุณก็ไปเปิดว่าสถานที่น่าท่องเที่ยวในเมืองนั้นมีอะไรบ้าง
คุ้มค่าไม่คุ้มค่ายังไง
ค่ะใช่มาสียังไงต้องจองล่วงหน้าไหม
อืม
แล้วตอนนี้เราจะพบว่าถ้าจองล่วงหน้าเนี่ย rate จะถูกกว่านะคะแล้วก็สามารถให้ลัดคิวคือเราไม่ต้องไปเข้าคิวรอเลยอย่างเงี้ยแล้วมันถูกจริตเราสมัยก่อนเนี่ยไปไหนต้องไปกับทัวร์บางทีเราไม่ได้ชอบปราสาทพาเราไปดูอยู่นั่นแหละปราสาทปราสาทฉันอยากเข้า museum มากกว่าชอบงานศิลปะมากกว่าหรือบางคนบอกจะไม่เอาฉันอยากช้อปปิ้งคือมันจะได้เอาให้ถูกจริตกันไป
ใช
ใช่ไหม่คะถ้าคุณอยากช้อปปิ้งเนี่ยอ้าวจิ๋มก็แนะนำถ้าคุณอยากช้อปปิ้งคุณไปอิตาลีเหอะเพราะอะไรเพราะ แวต ดีที่สุด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อราคาเท่ากันคุณได้ แวต ที่อิตาลีดีกว่าแล้วคุณได้ราคาถูกกว่าอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็บอกเออไม่เอาฉันอยากจะเป็นที่กลางของแฟชั่นอ่ะคุณไปฝรั่งเศสคำถามคุณไปฝรั่งเศสแล้วคุณจะ stop ไหนในฝรั่งเศสแล้วคุณจะนั่งรถไฟจากฝรั่งเศสทะลุไปที่อังกฤษเลยไหมอ่าแล้วคุณบินกลับจากอังกฤษไหมแล้วไปเที่ยวแถวนั้นค่าเงินต้องแลกอะไรบ้างทำวีซ่าเชงเก้นไหมอ่าเชงเก้นจะเข้าอังกฤษไม่ได้ก็ทำวีซ่าอังกฤษอีกก็ต้องมานั่งวางแผนว่าแล้วทำวีซ่าเชงเก้นเนี่ยแต่ละสถานทูต rate ไม่เท่ากันอีกอ้าวฉันก็ต้องไปนั่งดูว่า
สุดยอด <chuckles>
rate ที่ไหนใช่ไหมคะ เออจะฮอลแลนด์ดีไหมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมันคือความสนุกนะคะที่จิ๋มว่าแล้วก็มันเกิดจากไอเดียเนี้ยที่คำถามแรกก็คือจิ๋มอยากจะเดินทางรอบโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าบางทีมีผู้สูงอายุในในอดีตนั้นน่ะตอนนี้อาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ว่าเขาอยู่ในเรือสำราญคือเขาขายบ้านเลยคือเขาไม่นี้ที่อยู่บ้านก็อยู่ในเรือสำราญแล้วก็มานั่งรถไฟคือเขาจะวาง travel ตลอดแล้วก็จะ enjoy ในการไปพักที่นั่นที่นี่ทั่วโลกอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งในต่างประเทศนิยมมากแต่บ้านเราไม่ค่อยจะนิยมมากหรือบางทีในต่างประเทศนี่ขายบ้านแล้วมีรถรถบ้านใช่แล้วก็ขับไปแวะตาม
รถบ้าน
forest ตาม mountains นี้ตามเอ่อเอ่ออะไร natural park แต่ละแบบอะไรเงี้ยค่ะจึงว่าตรงนี้จะเป็นไลฟ์สไตล์ซึ่งจะเข้ามาในอนาคตสำหรับสังคมเราแน่ๆละนะคะบางคนอาจจะเคยลองไปขับรถที่ที่นิวซีแลนด์ก็สนุกมากขับรถบ้านอยู่ได้ขับรถในเอ่อที่อเมริกาก็แคนาดาก็ใช่หรือบางคนก็บอกไม่ต้องหรอกก็แค่นั่งรถไฟไปแถวอังกฤษมันก็โอเคถือว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณเลือกที่เหมาะกับคุณได้นะคะรวมทั้งถ้าคุณอยากจะช้อปปิ้งก็อาจจะไม่มีอะไรค่ะเดินไปรางน้ำก็ได้ค่ะ <laughs> ก็ช้อปปิ้งได้นะคะไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น เอ่อ แต่สุดท้ายจิ๋มว่า เอ่อ หนึ่ง ก็คงเป็นว่าอยากชวนทุกคนว่าทุกอย่างที่เรามีความฝัน เรามา complete ความฝันของเราดีไหม ถ้าการเรื่องท่องเที่ยวเป็นความฝันของคุณ ก็มาหาเวลาเติม จิ๋มใช้คำว่า Pearl in life เติมไข่มุกในชีวิตกันหน่อยนะคะ ทำให้วันนั้นเป็นวันที่โจษจำ จิ๋มกล้าพูดว่าไม่ว่าเราจะนั่งคุยกันวันนี้ยังไงแล้วแต่
ค่ะ
สุดท้ายมันก็ผ่านไปแค่ความทรงจำ จะผ่านเป็นเรื่องราวในอดีต แต่ถ้าเราสามารถสลักความทรงจำให้ลึกซึ้งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้กับคนที่เราพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ที่พิเศษนะคะ
อืม
มันจะมีความ เอ่อ มีความสุขมากๆ มันจะเป็นความทรงจำที่จะลึกซึ้งกว่าความทรงจำปกติ งั้นเรามาเขียนความทรงจำที่ลึกซึ้งของเรากันดีกว่านะคะ อืม
นิดหนึ่งค่ะนอกเรื่อง
ค่ะ
ไปสองคนนี่คุ้มกว่าไปคนเดียวถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะดีที่สุดเลย
ยุ้ยเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวนี่คือพี่จิ๋ม
แพงมาก <chuckles> ทุกอย่าง
แพงสุดๆ เหมือนไปเกาหลีสามรอบ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<chuckles> แพงขนาดนี้
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีไป ไปสองคนมัน มันมีช่วยกันถ่ายรูปมันมี
อา
มันมี อะ แต่ว่าบางคนก็บอกมีทั้ง love ทั้ง hate ก็บอกว่า เฮ้ย ก็เอาเหอะ ขนาดได้ไปสองคนก็เลือกสักคนที่มันแบบไปด้วยกัน ได้หน่อย ไม่ใช่คนหนึ่งจะนอนเปิดไฟ คนหนึ่งนอนปิดไฟ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ แต่พี่พี่
ใช่
enjoy ว่า เอ่อ เลือกได้หรือว่ากำลังคิด เอ่อ เพื่อนๆที่เรียนหนังสือกันถึงวันหนึ่ง เอ๊ะ เราเริ่มมีเวลาว่าง เรา เราก็ไปกันเป็นกลุ่มไหม แล้วก็ให้แต่ละคน เอ่อ present สถานที่ตัวเองประทับใจมานะคะ แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเราพบว่าสถานที่ยังไม่สำคัญเท่ากับคนไปด้วย
อืม
อา มันอาจจะเป็นสถานที่เดิมก็ได้ แต่เพราะคนไปด้วยเนี่ยมันทำให้มันพิเศษนะคะ อืม
อย่าทำให้การไปเที่ยวมันเป็นแค่การไปเที่ยว
ใช่ใช่
มันดูมีแผนสนุกๆ ซึ่งยุ้ยว่าเนี่ยพอเราเทียบการวางแผนทางการเงินเป็นการวางแผนทริปอะ
อา
มันดูง่ายแหละ
มันดูจะเข้าใจทันทีเลย
มันดูสนุกเข้าใจทันที
อา มันมีเป้าหมายนะ อ่า ดูบัดเจตต้องการเงินเท่าไร
ใช่ค่ะ
จะเก็บเงินเท่าไรเพื่อการนี้อา
ใช
จะเก็บ
่
เอ่อ แลกเงินเหมือนวันไหน จะจองโรงแรมไหนดี เพราะว่าจองโรงแรมก็คงทราบทั้ง Agoda และ Booking dot com
ราคาต่างกัน
หรือ ราคาต่างกัน แม้ Airbnb ก็เช่นเดียวกัน ถ้าบางที่ เอ่อ เช่น สมมุติเราไปแถบ แถบเอเชียเนี่ย เราอาจจะอยากจะไปจองบ้านเพราะเราอยากจะ cook
อาใช่ค่ะ
เพราะเวลาอา เพราะว่าอาหารมันหาง่าย แต่ถ้าไปบางที่เราอาจจะไม่ได้อยาก cook อะไรอย่างเงี้ย อย่างไปอิตาลีเราคงไม่ cook เพราะอาหารอร่อยอยู่แล้ว อะไรอย่างงี้เป็นต้น งั้นมันมี มันมี combination ของการเลือก แล้วก็โรงแรมวันนี้ต้องถือว่าเป็นช่วง เอ่อ เอ่อ อะไร Summer Sale จริงๆ คือมันราคาถูกมาก แล้วก็พี่ก็ต้องบอกว่าถ้า ถ้าอยู่ เอ่อ ฉีดวัคซีนแล้ว vaccinate แล้ว แล้วมีเวลาเนี่ย เผลอๆไม่ต้องรอให้เปิดประเทศครบถ้วนนะนะ จริงๆแล้วโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีมาก เพราะเพื่อนพี่หลายคนก็เริ่มเที่ยวกันละตอนนี้ค่ะ
ยุ้ยว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะ
อืม
หลายคนบอกว่าการท่องเที่ยวมันคือความฟุ่มเฟือย
อ๋อไม่เลยสำหรับพี่เนี่ยคืออืม
สำหรับพี่จิ๋มมันคืออย่างนั้นไหมคะ
มันไม่เลยค่ะ พี่ว่า เอ่อ คนเราน่าจะได้ไปเห็นอะไรที่แตกต่างมันจะเกิดประกายความคิดเห็นเรื่องราว
ใช่
ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ ชีวิตพี่ที่ว่าพอทำงานในสายนี้พี่ต้องเดินทางค่อนข้างเยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้ ให้ได้เห็นอะไรเยอะแยะ แล้วก็บางเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกอะ เอ่อ มันคงคล้ายๆว่า เออ เราคงคิดว่าล้อมันควรจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือล้อเป็นแปดเหลี่ยมนั่งคิดแทบตายพอเห็นอ๋อเขาทำล้อวงกลเราจบเลย <chuckles> คือ คือพอเห็นปั๊บ อ้อ มันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะ เอ่อ สมัยก่อนเราอาจจะเห็น เอ่อ ร้านค้า เอ่อ ร้านอาหารเนี่ย พอเราเห็น เอ๊ะ บางร้านมันเป็นอะไรเรียงเป็นท่อมาก็ได้ หรือมัน เออ เราก็ เออ โอ โอเค เห็นขนมเค้ก สมัยก่อนขนมเค้กต้องเป็นแบบ butter cake อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ขนมเค้กมหัศจรรย์ มันก็เป็นเรื่องราวที่ เออ เราก็ได้เรียนรู้จากวัฒนธรรมคนอื่นนะคะ แล้วก็ชื่นชมเรื่องราว ก็พี่คิดว่าการท่องเที่ยวเป็น เป็นกำไรนะ โดยเฉพาะถ้า ถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องๆไปด้วยได้
อืม
นะคะ แล้วให้เราเขาลอง
ใช้เวลาด้วยกัน
ใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็ให้เขาลอง เอ่อ จัดทริปไหม หรือว่าพาเขาไปเที่ยวในสวนสนุก พาเขาไปลองใช้ภาษาอื่น
โอ้
อา ที่เขา เขา เขาไม่ได้คุ้นเคย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นนะคะ อย่างน้อยที่สุด เอ่อ เวลา เอ่อ เอ่อ ราคาเท่าไหร่ ลองถามให้ลองเขาตอบโต้ conversation ต่างๆ พี่ว่าอันเนี้ยมัน มันก็เป็นการฝึกที่ดีค่ะ
พี่จิ๋มมีทริปไหนที่ประทับใจสุด ๆ ไหมคะ?
เอ่อ ก็ทริปที่พา เอ่อ คุณพ่อไปอังกฤษน่ะค่ะก็อา
อา
พี่ พี่ คือคุณพ่อพี่ เก้าสิบ กว่าแล้ว ทุกคนก็คิดว่า long haul ไม่ได้ แต่คุณพ่อแบบพร้อมที่จะไป พอไปเสร็จปุ๊บ คุณพ่อชอบอาหารฝรั่ง ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอีกนะ เราไปอยู่ที่
ค่ะ
เอ่อ โรงแรมที่ ที่ตรงชานลอนดอน แล้วพอดีลูกชายพี่ไปฝึกงานเนี่ย พี่ว่า โอ้ มันเป็นทริปที่พี่อยู่ต่อ คือหลังจากส่งคุณพ่อกับน้องกลับอะ พี่อยู่ต่ออีก อีกเกือบเดือนน่ะค่ะ
ว้าว
อ้าว นะคะ แล้วก็ ทุกคนก็ถามว่าอยู่ทำอะไร ปรากฏว่าเฉลยความลับก็คือว่าพี่ชอบดู เอ่อ ละครเวทีมาก
ว้าว
ค่ะ แล้วละครเวทีที่อังกฤษเนี่ย แอร์จะบอกได้เลยมันจะมี เอ่อ Booking ยู เค คืออย่างงี้ค่ะ โรงละครอังกฤษเนี่ยทุกที่ดีหมด งั้นแต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ ซื้อตั๋ว เอ่อ แบบปกติมันจะประมาณสัก ร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ เอ่อ ร้อยแปดสิบ ปอนด์ พี่นี่ง่ายมาก พี่ไปก่อนละครจะเล่น เอ่อ สองชั่วโมงแล้วเข้า Booking ตรงไหนก็ได้ cheapest พี่จะได้อยู่ราคา ห้าสิบ ปอนด์
ว้าว
เฮ้ยพี่
สมแล้วที่เป็นนักวางแผน
<chuckles> เฮ้ย ทุกเรื่องค่ะ พี่ดูกระหน่ำมาก ห้าสิบ ปอนด์นี่ไม่ต้องพูดถึง มันถูกมากๆ มัน มัน มันเป็นอะไรที่แล้วเราเห็นเล่นสด เอ่อ ดนตรีสดอย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดทั้ง ทั้ง Phantom Cat นะคะ หรือแม้กระทั่ง Michael Jackson นะคะ มี เอ่อ พี่ พี่ดูเยอะมาก Les Miserables นะคะ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเรื่องที่ฮิตหน่อย เช่น Harry Potter ซึ่งมัน เอ่อ The Cursed Child อย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ booking ล่วงหน้า
โอ้อยากไปดูมากค่ะอืม
booking หน้า เพราะว่าเรื่องนี้เป็นสองตอนนะคะ ถ้าคุณชอบดู
ค่ะ
play ก็คือมันเป็นสองตอน แล้วมันควรจะดูต่อกันถึงสนุกมาก แล้วเป็น เป็นละครที่มี เอ่อ ของวิเศษเล่นบนเวที เขาเล่นได้เก่งมาก คือหายตัวไปหายตัวมาได้ คือปกติไม่ค่อยเห็น เพราะละครเวทีจะมีแต่เพลงนะคะ เรื่องนี้จะเป็นแบบหายตัวเลยอยู่ข้างบน หายตัววิ่งมาอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ว้าว
เอ่อ strongly recommend ถ้าคนชอบนะคะ แล้วยิ่งชอบ Harry Potter แล้วเนี่ย โอ้ นะคะ Cursed Child นี่สุดๆแล้ว แบบพี่ว่าดีมาก หรือบางทีเราอยากจะไปดูอะไรที่อังกฤษก็คือไปดูไอ้ เอิ่ม Harry Potter ที่เป็น เอ่อ ซีนของ Harry Potter นะคะ ก็นั่งรถไปข้างนอกแล้วนั่งดู เอ้ย มัน มัน enjoy ค่ะ และอังกฤษอยู่ง่ายมาก ภาษาก็ง่าย อาหารก็ง่าย เอ่อ อยู่คนเดียวยิ่งง่ายใหญ่ ข้างๆมี Tesco Lotus นะ ไปสักห้าโมงก็เซลล์หมดแล้ว เหลือประมาณปอนด์หนึ่ง จะกินอะไรก็กิน เชอร์รี่ เชอร์รี่กระบะปอนด์หนึ่ง
กระบะปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่ง สตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่ๆก็ปอนด์หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ พี่ถึงบอกว่าถ้า ถ้าอยู่วางแผนเนี่ย life enjoy life enjoy นะคะอืม
อีกนิดเกือบจะขึ้นป้ายรายการแล้วค่ะว่าแบบทูตการท่องเที่ยวอังกฤษ <chuckles> ฟังแล้วอยากไปมาก
<laughs> ไม่เลยค่ะทุกที่ ทุกที่ก็เป็นอย่างนั้น เออ น้องบอกว่าที่ ที่ญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนั้น ถ้า ถ้าอยู่ไปแล้วมันมีร้านเล็ก
อืม
ๆ ซึ่งไม่ได้แพงเลยนะคะ มี เอ่อ อะไรคะ เป็นโมเตลเล็กๆ เอ่อ เป็นสองตายายเป็นเจ้าของ พี่มีเพื่อนก็อยู่ตรง <tsk> เอ่อ พี่จำสถานีไม่ได้นะ แต่เขาเข้ามาเขาบอกเขาไปอยู่ที่เนี่ย ก็ตกคืนละประมาณ พัน บาท
ว้าว
เออ แล้วก็อยู่นั้นนะ แล้วก็ drop drop กระเป๋าใบใหญ่ไว้ แล้วก็นั่งรถไฟไปที่นั่นที่นี่ แล้วถึงเวลาก็กลับมาที่โตเกียว แล้วก็ค่อย enjoy ปิดโตเกียว แล้วก็บินกลับ ใช่ไหมคะ เนี่ย
พี่จิ๋มคะ มีคำถามอีกแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราจะต้องเก็บเงินด้วย ทำงาน เราทำงานเป็นมนุษย์
ค่ะ
เขาเรียกว่าไง เด็กจบใหม่
ค่ะ
ต้องเก็บเงินให้ได้ หนึ่งล้าน
ค่ะ
แล้วเราก็ยังอยากเที่ยวด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ทำยังไงดีคะพี่จิ๋ม มันดูแบบว่า
เหลือเฟือเหลือเฟือ
หรือจะไปได้แค่เชียงใหม่
ไม่หรอกค่ะ
<chuckles>
ไม่หรอกค่ะ สมัยก่อนเนี่ย พี่เนี่ยอยากจะเล่าว่าตัวเองเนี่ยไปเมืองนอกครั้งแรกนี่อย่างกับมหกรรมปิดตำบล ตอนนั้นพี่อายุห้าขวบ
ยังไงคะ
กว่าจะได้พาสปอร์ตแรกนี่น่าจะ หกเจ็ด เดือนกว่าจะได้พาสปอร์ตนี่เรื่องราวเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคนจะมีพวงมาลัยใส่สูทมา เพราะว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก ตอนที่พี่เด็กๆ ไปเมืองนอกนะคะ แต่พอทำงานพี่อยู่ที่ธนชาตใช่ไหมคะ น้องก็ก็นั่งก็ว่า เออ เสาร์อาทิตย์ไปไหนป่ะ ไม่ไป เฮ้ยไปสิงคโปร์กันไหม เฮ้ย แกได้ตั๋วเท่าไหร่ เฮ้ย สิงคโปร์จองเดี๋ยวนี้ เก้าร้อย <chuckles> วัน วันศุกร์กลับ เอ่อ เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย คือตั๋วไปมักถูกแล้วค่ะ กลับมา แต่ all in ก็ สามพัน
ค่ะ
น่าไปกับสิงคโปร์ สาม วันนะคะ เอ้ย แล้วเสื้อผ้าล่ะ เอ้ย เดี๋ยวไปซื้อที่นู่นน่ะ อยากได้เสื้อผ้าใหม่พอดี แล้วสองคน แกพาพาสปอร์ตมาไหม เออ เอามา เพราะไม่ต้องใช้วีซ่าถูกไหมคะ น้องสองคนนั้นนั่งอยู่ที่ธนชาต สามารถจองตั๋ว แล้วก็จากธนชาตก็ขึ้นรถไฟฟ้ามาที่ แอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็นั่งไป
แล้วก็ไปเที่ยวสิงคโปร์
สถานี แล้วไปสิงคโปร์
Oh my god
<chuckles> ศุกร์คืนนั้น <laughs> แล้วก็กลับมาวันอาทิตย์ This is life แล้วมัน มันก็คือ
อืม
สามพัน ก็เท่ากับกินข้าวมื้อหนึ่ง โรงแรมที่สิงคโปร์อยู่สองคนก็เป็นโรงแรมเล็กๆ เห็นก็บอกว่าก็ตกคนละพันกว่าอยู่สองคืนก็คนละ สองพัน สรุปแล้วคือค่าโรงแรมกับค่าตั๋วเครื่องบินก็ เอ่อ all in ก็คือ ห้าพัน บาทต่อคน
เผลอ ๆ นี่ถูกกว่าไปปราณบุรี
ประมาณนั้น ส่วนกินอยู่ก็ตามสบายแล้วแต่ใช่ไหมคะ ก็ ก็ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีบัตรเครดิตก็ยังพอได้ แล้วสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่ เอ๊ะ ก็ enjoy วิ่งไปวิ่งมาเล็กๆน้อยๆ อืม อัน เอ่อ ทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยค่ะ เอ่อ ทุกคนก็ถามว่า แล้วจัดหา จัดการเงินยังไงพี่ก็บอก
อาใช่
อ่าพี่บอกอย่างงี้ ตั้งใจใช้เงินเดือนละหมื่นนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมาก
ค่ะ
ก็ เอ่อ ทุกวันก็ เอ่อ กดเงินมาอยู่ในกระเป๋าสักต้นอาทิตย์ก็ สองพันห้าร้อย เอ่อ แล้วก็อยู่กันได้ได้ทั้งอาทิตย์ สองพันห้าร้อย สี่อาทิตย์ก็หมื่นหนึ่ง มันก็อยู่ได้ ไม่ต้องเสียเวลาจด นี่คือวิธีของพี่ หรือไม่นั้นก็เปิดอีกบัญชีหนึ่ง แล้วก็ใช้การรูด ก็อยู่ในหมื่น เราก็จะรู้เปิดมามีหมื่นก็ใช้ เปิดมาไม่มีแกก็หยุด อดออมไป <chuckles> ช่วงนี้ก็กินน้ำเยอะหน่อย อะไรอย่างนี้เป็นต้น กลับบ้านกินข้าวแม่ นะคะ ก็ ก็อยู่ได้ เชื่อสิว่ามันสนุก แล้วมัน เอ่อ แล้วเราอดออมเพื่ออะไรบางอย่าง มันยิ่งตื่นเต้นน่ะ
โอ๊ยจริงค่ะ
มันจะตื่นเต้นมากค่ะ จริงๆจริงๆ
เดี๋ยววันนี้กลับไปออมเลย หมายถึงว่า เลิกซื้อเสื้อผ้าช็อปปิงออนไลน์นี่มันเป็นศัตรูค่ะ พี่
<laughs> ใช่ไหมคะ
พี่จิ๋มมันคือศัตรู
มันคือศัตรู ไม่ แล้ว แล้วก็มี มีที่เก็บ เอ่อ พี่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ยังทำไม่ได้นะ แต่มีพี่คนนี้ทำได้กันน่ารักมาก
ค่ะ
ซื้อ หนึ่ง ตัวต้องทิ้ง หนึ่ง ตัว
อุ๊ย ยุ้ยเป็น
อา ทำได้เหรอคะ เก่งมากเลย พี่ทำไม่ได้ไง ซื้อ หนึ่ง ตัว อีกตัวก็ยังอยู่ แล้วมันก็จะไม่มีที่
<chuckles>
แล้วก็ซื้อตู้ใหม่ แล้ว เอ่อ คือเขาบอกว่าถ้า ถ้าคุณจะซื้อ หนึ่ง ตัว แล้วคุณไม่ตัดสินใจทิ้งตัวเดิม แสดงคุณไม่ควรซื้อ
อา
อื
โอเค
มอืม
อ อันนี้ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกอยู่
<laughs>
โพสต์ออนไลน์แบบขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายใช่ไหมคะอา ถูกต้องแล้ว
อื
อันเนี้ย อันนี้ยังพอได้
ม
อันนี้พอได้ อันนี้ติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูก <laughs>
ติ๊กถูกติ๊กถูก โอเคค่ะ มีเรื่องอื่น
ค่ะ
ๆ ที่ควรรู้อีกไหมคะ กับการเก็บเงินเพื่อจะเที่ยวรอบโลกค่ะพี่จิ๋ม
อาตามมาด้วยคือว่า วันเนี้ยมีประกัน
อา
เรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งหลายคนจะไม่ทราบ
ค่ะ
ว่าประกันการท่องเที่ยวเนี่ย ยูจ่ายแค่ พัน กว่าบาทเนี่ย เอ่อ คุ้มครองประมาณ ห้าล้าน นะคะ
ค่ะ
คุ้มครองตั้งแต่ flight delay ก็เคลมเงินได้
อา
คุ้มครองกระเป๋าหาย
หาย
ก็เคลมได้ คุ้มครองกระเป๋าล้อหักก็เคลมได้ คุ้มครองเกิดคุณไปโดนแท็กซี่ทำ เอ่อ อะไรอะ พาไปผิดที่ผิดทาง เอ่อ โกง คุณก็ยังคุ้มครองได้ เพราะฉะนั้น เอ่อ ประกัน travel เนี่ยพี่ strong strong recommend ว่าก่อนไปต้องซื้อ ไม่นับกับไปประเทศที่คุณคุยไม่รู้เรื่อง อ่า เช่นไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ คุณไปต่างจังหวัดนิดนึงเนี่ยแล้วไม่รู้คุณเกิดไปหกล้มขาแพลงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจะคุยผสมภาษายังไง ถ้าคุณประกันปุ๊บคุณโทรกลับมาแม้เขาจะมีล่ามญี่ปุ่น take care คุณ แล้วเผลอๆถ้ามันขามันมีอะไรรุนแรงเขาเฮลิคอปเตอร์คุณกลับมาที่โตเกียวได้เลย เพราะอยู่ภายใต้ เอ่อ กรมธรรม์ที่คุณประกัน ใช่ไหมคะ แล้วดีกว่านั้นอีกคืออะไรไหม พอประกันแล้วมักไม่เกิด อันนี้ก็อีกเรื่องนึงที่โจรจะว่าบอกว่า
อาใช่
พี่บอกอย่า อย่าคิดอย่างนั้น จ่ายพันแล้วมันทำให้การเที่ยวเที่ยวสนุกอะ มันไม่เกิดนี่สุดยอดแล้ว
ใช่
อ่า เราต้องการอย่างนั้นเหมือนซื้อฮูใช่ไหมคะ <chuckles> ดี ดีกว่าไปซื้อยันใดๆ ใช่ไหมคะ เพราะยันเนี้ยถ้าเกิดก็ยังมี เอ่อ คนดูแล แต่ถ้ามันไม่เกิดก็
ค่ะ
the best เพราะฉะนั้นการซื้อประกันท่องเที่ยวเป็นอะไรที่ขอสั่งเลยว่าต้องทำทุกครั้งที่เดินทางนะคะ แล้วมันง่ายมาก เดี๋ยวนี้มันซื้อออนไลน์ มีประกัน offer ตลอดเวลา มี flight มีพาสปอร์ตคุณก็ซื้อได้แล้ว
ไปประหยัดเรื่องอื่นเสียดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมคะอย่าแบบละเลยกับเรื่องประกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ฟังไปฟังมาเหมือนโฆษณาเข้าแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย
<chuckles> เออ ควรจะมีโฆษณาเข้าใช่ไหมสายการบินโรงแรม
<chuckles> ใช่ค่ะ ควรจะเข้ารายการเราได้แล้วนะคะเนี่ย
<chuckles> ควรเข้ารายการได้แล้วนะคะ
ใช
และประกันนี่ควรจะเข้าได้แล้วนะคะ
่
ประมาณนั้น
<chuckles> มีอีกไหมคะพี่จิ๋มนอกจากประกันที่เราควรจะรู้
<laughs> ค่ะ เหรอคะพี่ว่า
มีอีกไหมคะ?
พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ที่เราคุยกันก็คือว่าคนที่ไปสถานที่ไปเวลาที่ไปการจัดการเงินจัดการประกันดูเรื่องวันลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่ว่าอันหนึ่งนะที่อยากให้คือว่าเป็นไปได้ไหมลองจดบันทึกเล็กๆ
อ้อ
อา ว่าเราประทับใจอะไร แล้วก็ตอนนั้นเราจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เห็นต้องจดอะไรเลย แต่เชื่อไหมคือกลับมาตอนเย็น แล้วลองจดเล็กๆก็ไปตรงไหนบ้าง กินอะไร เอ่อ เชื่อสิคะ อันนี้จะเป็นบันทึกที่มีค่ามาก แล้วพอคุณรวบรวมนะคะ เผลอๆคุณอาจจะเป็นนักเขียนนะ
อา
อาส่งมาเป็น อ่า อะไรนะ แนะนำทัวร์ให้เราใช่ไหมที่
ใช
Capital Read ของย้วยนะคะว่า
่ ใช่ค่ะ
อ่า ไปนะพี่
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไปที่ไหนบ้าง สมัยก่อนมี มีน้องคนหนึ่ง น้อง น้องกาญจนามั้ง เออ น้องกาญจนาสมัยก่อนไปเป็นบก.เรื่อง เรื่อง เรื่อง เอ่อ Personal Wealth แต่ว่า เอ่อ แกเนี่ยชอบเที่ยว แล้วแกไปเที่ยวเมืองแปลก ตอนนี้น้องกาญจนาน่าจะเป็นแบบ เป็น เอ่อ บล็อกเกอร์ที่แนะนำเรื่องเที่ยวที่ดังที่สุดคนหนึ่งเมืองไทยมั้งคะ แล้วก็ตอนนี้กลายว่าทุกโรงแรมเนี่ยจะชวนน้องเขาไปเป็น เป็นแขก วี ไอ พี
สุดยอด
แล้วพักเลย อา จากที่เป็นนักเขียนใช่ใครจะรู้
ใครจะรู้ใช่ไหมคะอืม
แล้วแกเป็นเจ้าของหนังสือเรื่องอะไรอะ สถานที่เที่ยวแบบเมือง เมืองท่องเที่ยว เมืองที่ เอ่อ ลับๆ เอ่อ โรแมนติก ยี่สิบ ที่ อะไรเงี้ย โอ้มหาศาลนะ
ว้าว
นะ เนี่ยคือคนหนึ่งที่มาจาก passion ตัวเองที่ชอบเที่ยว แล้วก็ เอ่อ แล้วก็พอไปเที่ยวแล้วกลับมาเขียนหนังสือ คือจากที่ไม่คิดว่า เอ๊ะ ใครจะอยากจะตามรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอแกเขียนเนี่ย แล้วก็พอแกเริ่มอย่างงี้ แกก็เริ่มละเอียดเลย อ่ะ งั้นลงรถสถานีนี้
อาต้องคิดไปไหน ต้องอะไรยังไง
อ่าสถานีนี้ขึ้นตรงนี้ ขึ้นไปปุ๊บจะเจอร้านนี้
ค่ะ
ให้สั่งนี้เป็น signature ร้านนี้ หรือแวะชิมน้ำปั่นมะม่วงร้านนี้ อะไรเงี้ย เอ้ย น่ารักมาก หรือถ้าไปเมืองแปลกๆเงี้ย เอ้ย มัน มันสั่งอาหารไม่ถูกก็ให้แบบเนี่ย แกก็จะเขียนว่าเนี่ยชื่ออย่างงี้นะ ยื่นให้ เอ่อ บอยนะว่าชื่ออย่างงี้ แล้วมาจะเป็นไก่อบกับข้าว
ว้าว
อะไรอย่างเงี้ย พี่โอ้ ดีจังเลยดีจังเลย
ก็ ได้ทำงานที่รักไปด้วย ได้เงินด้วย
อืม
ได้เที่ยวด้วย
ใช่ ใช่
โอ้โฮ ในฝันเลยค่ะ
ใช่ไหมคะนั่นน่ะสิคะ แล้วถ้าในฝันแล้วรออะไรอยู่อะ
พี่จิ๋มคะ
<laughs>
เดี๋ยวออกจากห้องนี้ย้อยจะไป พูดเล่นค่ะ เดี๋ยวนายฟังอยู่แล้วตกใจ
<laughs> ไม่ทำงานอย่างงี้ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
จัดเวลาตัวเองง่ายใช่ไหมคะ
อาใช่
แล้วก็พี่ถึงบอกว่า เอ่อ สิ่งหนึ่งเนี่ย แล้วบางทีเราไม่รู้หรอกนะ คือระหว่างที่เราจะไปเยอะแยะเนี่ย บางทีอาจจะไปเที่ยวมาเลย์อาจจะมีความสุขก็ได้ ไปอยู่ปีนังอย่างเงี้ยเดิน
อาใช่ๆ ๆ
เดินเมืองเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เอ่อ พี่ไป เอ่อ ที่เวียดนามอะค่ะ ไปฮอยอัน น่ารักมากนะคะ นั่งกินแบบ เอ่อ เก้าอี้เล็ก
เกี๊ยะเกี๊ยะเล็ก
ๆเออเกี๊ยะ ๆ แล้วก็อยู่ริมน้ำ แล้วก็กินปลาเผา อะไรเงี้ย
ๆดูพระอาทิตย์ตก
เอ อ ๆ ใช่ไหม มัน มัน มันคือความ ความกลมกล่อมเรื่องราวเหล่านี้ บางทีอาจจะไม่ได้ไปไกล หรือสุดท้ายกลับมาก็คือ เฮ้ย อาจจะไปปราณบุรีก็มีความสุขแบบนี้เหมือนกันใช่
อาใช่ค่ะ <chuckles>
ๆ ๆ นะคะ ค่ะ งั้นก็ เอ่อ เรื่องเที่ยวเนี่ยพี่ถือว่ามันเป็นขั้นต้นเลยนะ ถ้าไม่รู้จะวางแผนการเงินยังไง ลองวางแผนเที่ยวดู
ยอด
แล้วใช้ตรงนั้นมาเป็นการ adapt ว่าเราจะเก็บเงินกันยังไงดีไหมคะ?
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนคนผู้ฟังนะคะที่ฟังอยู่ มีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องรอบตัวเราแบบเนี้ย จะเป็นเรื่องการทำงานใช้ชีวิตใดๆ แล้วสงสัยว่ามันเอามา adapt กับเรื่องการเงินการลงทุนได้หรือเปล่า ส่งมาถามพี่จิ๋มในรายการได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งมาได้ที่ เอ่อ โซเชียลมีเดียนะคะ ทุกช่องทางของ capitalread dot co นะคะ หรือว่าอีเมล hello at sign capitalread dot co ก็ได้นะคะ แล้วทุกตอนเราจะมาฟังคำตอบของพี่จิ๋มกัน อย่างเช่นวันนี้เราได้ฟังเรื่องการวางแผนจะไปเที่ยวรอบโลก
ค่ะ
อ่า ตอนหน้าอาจจะเป็นเรื่องแต่งงาน ย้ายงานไหมซื้อประกันยังไงดีมากมายเต็มไปหมดค่ะเรื่องรอบตัวเราคุยได้ใช่ไหมคะพี่จิ๋ม
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
โฆษณาก็เข้าได้เช่นกัน
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะดังนั้นขอลาคุณผู้ฟังไปเท่านี้ก่อนวันนี้ขอบคุณพี่จิ๋มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ